เดี๋ยวดูเดินไม่เดินลุยต่อครับ
ขออภัยครับ แต่อย่าเผลอซุปเปอร์มาร์กนะการอย่าตกนะระวังก้านคอนะ
คอหลุดได้นะนารายณ์บันเสียน
ถีบไว้ก่อนแล้วครับ ไม่ถึงตัวครับจังหวะของซุปเปอร์มาร์ค แข้งขวาเตะเจาะไป
ต้องเร่งหน่อยนะซุปเปอร์มาร์ค ต้องเร่งหน่อยนะสิรภัทร
แสดงว่าแอบเชียร์ซุปเปอร์มาร์คหรือเปล่าพูดบ่อยมาก
<laughs> ลืม
นี่แล้วแข้งขวาอาจจะชอบลูกเตะก้านคอนารายณ์บันเสียนนี่แหละครับ แม่มันทำให้บรรยายไปแล้วก็เห็นภาพแล้วมันติดตาทำให้บรรยายออกมาโดยไม่ได้ดังใจครับเอาเดินต่อสิรภัทรครับพยายามเอาลูกหนักลูกขยันแล้วครับ จุกจิกกวนใจเดี๋ยวดูครับว่าจะทำอะไรทางด้านของซุปเปอร์มาร์คได้หรือเปล่าครับ มาถึงตรงนี้ถือว่าตั้งรับวางเกมเดินหมากได้ดีมากๆเขาคุมเกมไว้ได้เกือบทั้งหมดครับ
ขวาเตะเจาะไว้ครับซุปเปอร์มาร์ค สิรภัทรก็ยึกยึกยักยักก็ดูว่ายังคำเป้าไม่เจอเท่าไหร่นะครับ
สองไฟที่ผ่านมาที่ชนะมานี่ต้องบอกเลยว่า ไม่ยากเหมือนไฟนี้แน่นอนแล้วครับ หนึ่งคือรูปร่างสูงยาวแล้วก็รุ่นพี่ด้วยครับมีทีเด็ดที่เป็นอาวุธหนักหลากหลายมากครับทางด้านของซุปเปอร์อะไรนะ
ซุปเปอร์มาร์คครับ
ซุปเปอร์มาร์คครับแม่
สิรภัทรตอนนี้ก็ยังดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะซุปเปอร์มาร์คก็ยังดูคุมเกมได้นะ อยู่ในยกที่3ครับตอนนี้ สิรภัทรก็ยังเดินอยู่แต่ยังทำไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ 1-2 เข้าไป
ตีเข้าไปครับวงในครับขึ้นคอได้แต่ อีกมือโดน แขนของซุปเปอร์มาร์คขวางหน้าไว้ครับ เตะขวาไปครับสิรภัทร
ถ้าจะพูดให้เห็นภาพครับ เกมของสิรภัทรตอนนี้เนี่ยเหมือนนอนอยู่ในห้องไม่ได้เปิดพัดลมแต่คุมโปงครับนี่ครับโดนเตะก้านคอไปทีหนึ่งมีซุดมีเมามีแผ่วหรือเปล่าครับชุดนี้สิรภัทรแม่เดินก็จริงแต่ว่าจังหวะโต้ตอบจังหวะเอาคืนครับของซุปเปอร์มาร์คหนักแรงเจ็บแล้วก็หวังผลทุกลูกทุกเม็ดทุกดอกครับคุณเอก
โอ้ตัวเองนี่หมัดซ้ายหน้าจิ้มได้ฮือได้ฮานะครับแต่พอมาโดนแข้งยาวๆสูงๆของซุปเปอร์มาร์คครับแหม เล่นเอาต้องพังงะไปเหมือนกันเลยครับตีเข้าไปครับเข่าขวา
บอกแล้วอย่าเผลออย่าเผลอซุปเปอร์มาร์คบอกอย่าเผลอนะสิรภัทร
แวบเดียวเองอะ
ขยับเข้าไปครับสิรภัทร หมัดซ้ายครับ โอ้ย 1-2 มาครับหมัดจังหวะเอาคืนของซุปเปอร์มาร์ค
อยู่ในช่วงปลายยกที่3นะ สิรภัทรเดินเข้าไป โอ้โหดูซุปเปอร์มาร์คก็คุมเกมอยู่ฮะ
หมดยกที่3ครับ หมัดซ้ายมาครับสิรภัทรครับ ต้องหมัดแล้วครับชั่วโมงนี้ครับ ถีบเอาตัวรอดมาก่อนครับแข้งขวาของซุปเปอร์มาร์ค
โอ้
ขยับเข้าไปครับเบียดเข้าไปต่อยเข้าไปเสียบเข้าไปเลยครับสิรภัทรครับแต่ว่าเจอเนี่ยครับจังหวะสุดท้ายแกกอดเก็บโหนเอาไว้ครับซุปเปอร์มาร์ค
เปิดเกมนี่แหละครับความยาวแล้วก็ความต่อเนื่องในการออกแข้งครับ ซุปเปอร์มาร์คทำให้ทางด้านของสิรภัทรนี่อึดอัดครับแม้ว่าเขาจะมีความเร็วครับแม้ว่าอาวุธจะหนักจะคมแต่ว่า ด้วยการชิงออกก่อนลูกยาวๆนะครับทำให้สิรภัทรอึดอัดครับแต่ว่าหมัดก็ยังพอได้ลุ้นได้เสียวแหละครับแม่ตรงนี้เอาแล้วครับมาเป็นชุด ได้เฮอีกครั้งแล้วครับ
สิริพัฒน์บอกอย่าเผลอนะระวังหมัดนะ เดินต่อมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแล้วแดง สิริพัฒน์ ต้องเน้นกว่านี้ครับ สิรภัทร ขวาไปซุปเปอร์มาร์คโอ้ยโดนศอกไป ซึมไหมซึมไหม
โอ้เอาละครับได้เสียวแล้วครับแบบนี้ครับ มีอาชีพมุมแดง 500,000 บาทด้วยนะครับ 500,000 นี่คือครึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวดูครับ หมัดของสิรภัทรครับ จะคว้าเงินครึ่งล้านได้หรือเปล่าครับมาแล้วมาแล้วหมัดมาแล้วศอกมาด้วย ลุยอย่างเดียวครับลุยอย่างเดียวครับ มีหมัดคอยดักไว้ก่อนครับซุปเปอร์มาร์คสิรภัทรก็ต่อยคืนนะครับ เด้งเข้าไปตีเข้าไปครับซุปเปอร์มาร์คโยนเข่าคืนมา
นอกจากอึดอัดแล้วครับ ต้องบอกว่าปวดหัวปวดกระบาลครับแบบนี้ครับ ไม่รู้จะงัดอะไรมาเล่นงานแล้วก็จะกดดันให้ได้มากกว่านี้แหละครับเพราะว่าซูเปอร์มาร์คเองต้องบอกว่าตั้งรับได้รัดกุมแล้วก็มีอาวุธที่แบบฉาบฉวยดีมากๆครับวันนี้ ดูครับสายตาดีด้วยครับ แล้วก็ต้องชื่นชมสิรภัทรนะครับพยายามแบบสุดๆจริงๆครับตรงนี้ก็ดูครับพยายามหาทางหมัดเปิดทางจับนายเด้งตีเอามีเฮอีกครั้งโดนขวางขวางอยู่ไหมขวางได้ไหมแหมพอขวางแล้วมันทำอะไรไม่ได้อีกแล้วครับ
ด้านล่างมุมแดงบอกหมัดอย่างเดียวครับตอนนี้สิรภัทร หมัดอย่างเดียว
พยายามต่อยเข้าไปลุยเข้าไปครับ
เอา
แม่มีจังหวะแกก็ ขยันต่อยมาซะด้วยสิครับ ซุปเปอร์มาร์คก็จับไว้ก่อนกอดไว้ก่อนครับเดี๋ยวดูครับฟ้าผ่าหรือเปล่าครับ ช่วงปลายๆแล้วครับเดินทางมาถึงตรงนี้ยกที่4ครับ พยายามขวางไว้ก่อนครับวงใน หมดยกที่4ครับ พันต้นต้นหรือพันกลางกลาง
พันกลางๆพันต้นๆมีหมด จัดไปครับบนเวทีครับยกสุดท้ายคู่เปิดหัว จบแบบไหนครับสิรภัทรเร่งเกมเดินหน้าเกียร์5ก็ไม่พอแล้วครับแบบนี้
ลุยเข้าไปครับสิรภัทรครับมีหรือเปล่าครับหมัดพระเจ้าครับหมัดพระเจ้าครับพยายามรัวมาครับ
เฮ้ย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 เอาดิ้
โอ
เฮ้ยมันน่าเชียร์เว้ย500,000เลยนะเอา มาบ้าจี้ยืนแลกหมัดกันหน่อยเร็ว มาบ้าจี้ยืนแลกหมัดกันหน่อยซุปเปอร์มาร์คอย่ากอด <laughs> เอาหัวทิ่มมาดิ โอ้โหเป็น500,000ที่ฉีดแล้วคุ้มค่าครับคุณเอก
โอ้โห ดูครับ น่าคิดน่าฝันเหลือเกินครับโจทย์นี้ครับ
โอ้โห อย่านะโอ้ยมาโดนอีกเอา ยังไง มันเมาหรือเปล่ากอด โอ้โห500,000คุณเอก ยังไงเราพากเชียร์
ไอ้ต่อยต่อยแน่ครับโดนไม่โดนเท่านั้นเลย
ให้กรรมการแบบเอียงให้คะแนนชนะเลยได้ไหม อยากให้น้องมันได้500,000น่ะ
<laughs>
เอาลุยเข้าไปโอ้โหแข้งซ้ายก็ไม่ธรรมดาครับ ทางด้านของซุปเปอร์มาร์คซ้ายอีกแล้วครับเอาเตะซ้ายได้ก็โดนหมัดได้เหมือนกันเว้ยเอา
ซุปเปอร์มาร์คก็พยายามกอดไว้ก่อนครับ
โอ้สู้ดีจริงๆนะ
หมัดเดียว500,000นะสิริพัฒน์
500,000ได้ไม่ได้เอา โอ้ยโดนศอก
โอ้ยโอ้ยย่อไหม
เอาด้วยเอา อย่าหยุด
สิริพัฒน์
อย่าหยุด ลุยเข้าไป
ต้องต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะ สิริพัฒน์
เวลาเหลือเฟือเลยนาที20 วิ โอ้โห
เวลายังมีนะ
ยังพอมีเวลาให้เป็นลมเว้ยเอาลุย โอ้โหเหนื่อยแทนครับทั้งคู่เลยแหละ ไอ้ซุปเปอร์มาร์คนี่ก็เงี่ยหูแล้วเมื่อไหร่จะเคาะระฆังให้กูสักทีเออ จะไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยเคาะสักที แต่สิรภัทรบอกอย่าเพิ่งอย่าหนีขอก่อนสักหมัดเถอะ
อ้าวได้ไม่ได้ครับ
500,000เลยนะ
หมัดมูลค่า 500,000 ครับสิรภัทร
500,000ไม่พอลงมาเอาถึงมืออาจีอีก
โอ้ยให้5คู่
5 คู่นะ
เอ้ย
เอาไป
เอา
เอา
แลกมา
ให้ได้ โอ้โหตีครับนี่ครับกบเสียงเชียร์ไปก่อนครับทางด้านของซุปเปอร์มาร์คครับ โอ้โห มายืนด้วยหัวใจแล้วครับอีกคนนึงก็เดินสู้ด้วยหัวใจเหมือนกันครับ ใจแลกใจไม่มีใครยอมใครครับแบบนี้ครับ
อ้าว ลุยครับช่วงปลายๆครับ
โอ้โห
เวลายังมีสิริพัฒน์
ดู จะไม่หยุดใช่ไหม นี่จะไม่หยุดใช่ไหมยก5เหลือไม่ถึง10 วิแล้วนะ โอ้โหสู้จริงๆครับสิรภัทรครับ
หยุดไม่ได้ครับต้องหยดสุดท้ายครับ
สู้ไม่ได้ก็รู้อ่ะแต่ก็ให้รู้ว่ากูก็สู้จนวินาทีสุดท้ายครับโอ้ชื่นชมครับ สุดยอดทั้งคู่เลยครับนี่ครับชมหน้าของน้ำเงินครับ ซุปเปอร์มาร์คครับวันนี้ คุมเกมได้ดีมากแล้วก็นี่คือนักสู้ตัวจริงครับสิรภัทรเดี๋ยวไปดูคะแนนครับ
ก็สู้จน หยดสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาครับก็เป็นมุมน้ำเงินครับซุปเปอร์มาร์ค